ผมคิดว่าเราคงไม่ตรวจสอบคุณทักษิณแต่ต้องตรวจสอบกระบวนการ ที่นำไปสู่ กระบวนการทั้งหมดที่ทำอยู่นะครับเช่น วันนี้สิ่งที่กรมราชทัณฑ์ต้องตอบสังคมไม่ได้ก็คือว่า โดยหลักการปฏิบัติเนี่ยก็คือว่า นักผู้ต้องขังที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย เวลาเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของกรมราชทัณฑ์เพราะฉะนั้นต้องใช้เงินสปสชในการจ่ายเงินค่ารักษาเพราะฉะนั้นกรมราชทัณฑ์ต้องตอบให้ได้ว่า คุณทักษิณชินวัตรวันที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยสิทธิ์อะไรถึงไม่ได้นอนห้องทั่วไปเหมือนคนอื่น สิทธิ์ที่นอนห้องชั้นสิบสี่เนี่ย ใช้ สิทธิ์ตรงไหน
ครับ
ถ้าสามารถเกินสิทธิ์เงินสปสชและสามารถใช้เงินของครอบครัวได้เนี่ยก็ต้องตอบให้ชัดเจนว่าระเบียบข้อไหนเพราะเราจะได้ตอบกับ ญาติของนักโทษทั่วประเทศว่า ถ้าใครที่พอมีเงิน ในอนาคตถ้าญาติจำขังอยู่ที่โรงพยาบาลก็สามารถใช้สิทธินี้ได้เหมือนกันครับผม
ทางกรรมาธิการจะมีการเรียกเปิดหลักฐานย้อนหลังกรณีคุณทักษิณพักพำนักอยู่ในโรงพยาบาลจริงหรือไม่ไหมครับเพราะว่าสังคมยังไม่เคยเห็นเลยแม้แต่วันเดียวว่าคุณทักษิณรักษาตัวอยู่ชั้น สิบสี่
เรื่องที่อยู่จริงหรือไม่นี่เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจกับกรมราชทัณฑ์เป็นคนยืนยันกับสังคม แต่หน้าที่กรรมาธิการที่เราได้ทำไปคือเราได้ถามว่า ค่ารักษาในส่วนค่ารักษาเนี่ยที่คุณอ้างว่าจะมีระเบียบสปสชระเบียบของกรมราชทัณฑ์รองรองรับเนี่ยเป็นระเบียบข้อไหนอันนี้ต้องตอบมาเราไว้ได้สองก็คือว่าการที่คุณทักษิณเดินเข้าเรือนจำวันแรกเนี่ยได้กรอกใบรอทหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือเปล่า และทำไมถึงไม่ตัดผมทำไมถึงไม่กักตัว เจ็ดถึงสิบ วันนี่เป็นหน้าที่ที่ราชทัณฑ์ต้องตอบเราไหมได้ต้องตอบเราเป็นเอกสารขณะนี้ผมได้ทวงถามไปครั้งที่สองแล้วกรมราชทัณฑ์ยังไม่ตอบมาทีเพราะฉะนั้นผมก็ส่งเสียงนี้ถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับว่า ท่านกล้าทำสิ่งไหนท่านกล้าต้องชี้แจงกับสังคม ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ผิดต่อกฎหมายไม่ผิดต่อระเบียบผมคิดว่าท่านต้องบอกผมบอกกับทุกคนว่าวันนี้ คุณทักษิณเนี่ยได้รับอิสรภาพ สู่อ้อมกอดความรักของครอบครัวแล้วท่านจบไปแล้วท่านไม่ได้มีความผิด แต่บุคคลที่ อยู่ในกระบวนการ เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้าในส่วนเกี่ยวข้องถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าที่ส่วนนี้ก็จบไม่ได้มีอะไรผิด แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กระทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายขัดต่อระเบียบ คุณเชื่อผมนะครับหลังจากนี้คุณนี่แหละจะเจอวิบากกรรมในชีวิตครับ
ทางกรรมาธิการจะมีความคืบหน้าในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ทวงถามหนังสือไปแล้วครับรอหนังสือตอบจากจากราชทัณฑ์อยู่ ผมก็บอกว่าถ้าราชทัณฑ์ตอบเรื่องนี้ชัดเจนสังคมก็ไม่มีข้อสงสัย ผมผมไม่วิจารณ์อาการป่วยไม่สงสัยอาการป่วยเพราะผมถือว่ามนุษย์เราทุกคนป่วยกันได้ป่วยได้ตลอดเวลาผมไม่สงสัยเรื่องนั้นแต่สงสัยกระบวนการอย่างเดียวครับ
จะจะมี
สัง
ครับ
เชิญครับ
จะมีการตั้งเรื่องนี้ไปสู่การอภิปรายทั่วไปไหมครับ
ผมคงไม่มองเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นว่า สังคมนี้ ในเมื่อเราเรียกร้องว่าสังคมต้องมีความยุติธรรม สังคมต้องไม่มี สองมาตรฐาน ถ้าเมื่อไหร่คนเรียกร้องใช้เรื่องนี้ซะเองเนี่ยผมคิดว่าสังคมก็จะลงโทษคนเหล่านี้